Speak on, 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 speak, speak on, speak on.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Speakong เพราะการพูดเป็นเรื่องสำคัญ กลับมาพบกันกับคนเดิมนะครับก้องจักรพันธ์ตันทสุวรรณะ สัปดาห์ที่แล้วก็ให้คุณสดาก้องเนี่ยเขามาจัดรายการเป็นหนึ่งครั้ง ขอบคุณสำหรับเสียงตอบเลยนะ ขอบคุณสำหรับเสียงตอบรับ แล้วก็อาการหลอนต่างๆ ที่ได้จากคุณสดาก้องไปนะครับ เธอจะกลับมาอีกหรือเปล่าต้องติดตามกันต่อๆไปแล้วกันนะ และกลับมาครั้งนี้ก็ใกล้กับช่วงของเทศกาลตรุษจีนกันแล้ว หลายคนคงจะรออั่งเปาแตะอีอะไรกันต่างๆ นานา หน้าอย่างก้องก็ดูสีตาตี่ซะขนาดนี้เนี่ยนะ <laughs> ก็ไม่ใช่คนจีน เพราะฉะนั้นอั่งเปาแตะเอียอะไรเราไม่ได้ แต่อีกหนึ่งสิ่งที่เราจะได้รับกันและเราจะมอบให้แก่กันในช่วงของเทศกาลไม่ว่าจะเป็นตรุษจีนขึ้นปีใหม่หรือว่าอะไรก็ตามก็คือเรื่องราวของการกล่าวอวยพรนะครับจริงๆแล้วการกล่าวอวยพรเนี่ยเราก็ทำกันบ่อยๆอยู่แล้วนะ วันเกิดวันปีใหม่วาเลนไทน์หรือแม้แต่มาฆบูชาอะไรได้หมด เราอวยพรกันได้หมด ซึ่งการกล่าวอวยพรก็เป็นสิ่งที่รู้กันอยู่แล้วทั่วไป ขอให้เธอมีความสุขนะ ขอให้โชคดี มีงานการที่มั่นคง ขอให้มีความรัก ถ้าไม่มีแฟนรักฉันก็ได้นี่เราก็ทายอินตัวเองไปนิดนึงซึ่งจริงๆแล้วการกล่าวอวยพรมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือในกรณีที่เรากล่าวอวยพรให้กับคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน อย่างเช่นเพื่อนของเรา หรือว่ากล่าวอวยพรให้กับรุ่นน้อง ลูกหลานอะไรต่างๆ เราสามารถอวยพรได้เลย อย่างเช่นที่ทำไปเมื่อสักครู่นี้ ขอให้เธอมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงอะไรก็ตามแต่ในกรณีที่เราจะต้องไปอวยพรผู้ที่มีอาวุโสมากกว่านะครับ อย่างเช่นเจ้านายหรือว่าพี่คุณพ่อคุณแม่ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณทวด เจ้านายพูดไปแล้วนี่ใช่ไหมอ่ะนั่นแหละนะครับ อย่างเช่นท่านให้พรเรามา แล้วเราอยากจะให้พรอวยพรท่านกลับ เราก็สามารถทำได้ แต่ว่าเราเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้น้อย เราจะต้องขออัญเชิญหรือขออาราธนาสิ่งที่มีอำนาจเหนือกว่าเรา และเหนือกว่าท่านผู้นั้นนะครับ มาดลบันดาลมาอวยพรให้ท่าน อย่างที่เราทำกันบ่อยๆเลยก็ได้ อย่างเช่นนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองบ้านของเราอาคารบริเวณนี้ หรือรวมไปถึงแต่ละท่านก็อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพระนะครับที่เคารพบูชากันอยู่ก็ได้ อาราธนาคุณของท่านมาแล้วก็ดลบันดาลให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกคนนี้ตลอดไป อย่างเช่นแค่นี้เองนะครับ นำไปใช้กันได้เลยนะครับสำหรับการอวยพรในเทศกาลตรุษจีนนี้ หรือว่าจะเป็นเทศกาลอื่นๆที่จะตามมาก็ได้นะ อย่าลืมฝึกพูดกันเยอะๆ จะได้คล่องแคล่ว เพราะการพูดเป็นเรื่องสำคัญแล้วกลับมาพบกับ Speakong ได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้า วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับ
Speak on, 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 speak
ตั้งแต่เด็กเคยแอบอิจฉาเพื่อนที่เขาได้แตะเอียอั่งเปาอะไรเนี่ยนะแต่เราก็ไม่เคยได้กับเขา
on, speak on, speak, speak on, speak on.